พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายกีตานัสนูเซดาในโอกาสสาบานตนเข้ารับตําแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธา,ารณรัฐลิทัเนียสมัยที่2ในวันที่12กรกฎาคม2567พระนะท่านนายกีตานัสนูเซดา ประธานธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียกรุงวิลเนียสในโอกาสที่ท่านเข้ารับตําแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียเป็นสมัยที่สองข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออํานวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสําเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐสื่อไปการที่ท่านได้รับเลือกให้ดํารงตําแหน่งอีกวาระหนึ่งอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนนั้นเป็นการแสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นอย่างท่วมท้นของประชาชนในการเป็นผู้นําและผลสําเร็จอันเป็นที่ประจักษ์ในนโยบายของท่านเพื่อสร้างความ าสุขสงบและความรุ่งเรืองไพยบูรแก่ประเทศและประชาชนชาวลิทัวเนียตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาความสัมพันธ์ชันนิดระหว่างประเทศไทยและสาธารณารัฐลิทัวเนียได้กระชับแน่นแฟ้นมาอย่างต่อเนื่องอีกทั้งความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันยังมีความเข้มแข็งบนพื้นฐานของความคารพยกย่องและความเข้าใจอันดีต่อกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความมุ่งมั่นร่วมกันและการสนับสนุนของท่านประเทศของเราทั้งสองจะสร้างเสริมความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษ,ษฐกิจ เทคโนโลยีไซเบอร์และชีววิทยาศาสตร์ให้เจริญรุดหน้าอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศและประชาชนเป็นอเนกประการพระปรมาพิไทยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวองค์มนตรีเป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาวิชาการระดับนานาชาติด้านคนพิการครั้งที่16ประจำปี2567 ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์การศึกษาสามเ้ามหาวิทยาลัยราชพัฏอุดรธานีพลเอกดาวพงศ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการสัมมานาวิชาการระดับชาติด้านคนพิการครั้งที่16ประจำปี2567ภายใต้ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชพัฏอุดรธานีและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจัดขึ้นในหัวข้อนวัตกรรมขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตคนพิการสู่สังคมไทยอย่างยั่งยืนเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉล ข้าราชษารอ7 2พันษาเพื่อส่งเสริมการพัฒนาและเผยแพร่องค์ความรู้ผ้นงานวิจัยวิชาการเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านวิชาการนำไปสู่การต่อย,ยอดและขยายผลและสนับสนุนการสร้างและพัฒนากำลังคนบุคลากรนักวิจัยและนักวิชาการด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและผู้ดูแลคนพิการให้มีความพร้อมในการประกอบอาชีพและมีส่วนร่วมในสังคม มหาวิทยาลาัยรชัชภัฏนอุดรธานีได้สร้างการมีส่วนร่วมระหว่างคณาจารย์นักศึกษาและชุมชนตลอดจนสถานศึกษาและหน่วยราชการในจังหวัดโดยใช้กระบวนการวิศวกรสังคมในการสร้างกรอบความคิดให้เติบโตและนวัตกรรมเพื่อสังคมตามความถนัดในด้านองค์ความรู้วิชาการและประสานประโยชน์ร่วมกันเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตผู้พิการให้สามารถช่วยตนเองและสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมได้อย่างภาคภูมิใจ นายจรันธาดากันสูตรองคมนตรีไปติดตามโครงการอันเนื่อมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดบึงกาล นายจรันธาดากรณสูตรองคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอน,นุมาตจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมคณะไปติดตามการดำเนินโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำหนองบ่อ,อองและขุดร่องชักน้ำพร้อมติดตั้งสถานีสูบน้ำด้วยสฟฟ้าอน,นุมาตมจากพระราชดำริอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอน,นุมาตจากพระราชดำริเมื่อวันที่9เมษาย,ยน2560ตามที่รัษดรบ้านรอนเสียดหมู่ที่4ตำบลคำแก้วขอพระราชทานความช่วยเหลือ เนื่องจากขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรโดยกอรอได้สนับสนุนงบประมาณปี2560แก่กรมชลประทานดำเนินการขุดลอกอ่างเก็บน้ำหนองบ่อองเพื่อให้มีปริมาณความจุเพิ่มขึ้น200,000ลูกบาศก์เมตรก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบท่อส่งน้ำบริเวณฝั่งซ้ายครอบคลุมพื้นที่600ไร่และฝั่งขวาครอบคลุมพื้นที่1,550ไร่ปรับปรุงอาคารระบายน้ำล้นเดิมที่ชรุดรั่วซึมพร้อมเสริมระดับเก็บก,ก,กักและปรับปรุงระบบคล ส่งน้ําเดิมพร้อมก่อสร้างคลองส่งน้ําสายซอยเพิ่มอีกสีสายโดยอ่างเก็บน้ําหนองบ่อองสามารถเก็บกักน้ําได้กว่า3ามล้านแปดแสนลูกบาทเมตรสามารถส่งน้ําให้พื้นที่การเกษตรจาก850ไร่เป็น3 0 0 0ไร่ราษดรได้รับประโยชน์4หมู่บ้านรวม620ครัวเรือนองคมนตรีเป็นประธานในพิธีปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพ,พระเจ้าอยู่หัวและประชุมติดตามการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเหนือต่อจังหวัดตาก พลเอกกัมปนาศุติองคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในพิธีปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชมพัรษา6รอบ28กรกฎาคม2567ณพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่ออำเภอท่าสองยางจังหวัดตากโดยมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับจังหวัดตากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจิตอาสาพระราชทานและประชาชน ทั้งนี้จังหวัดตากมีเป้าหมายปลูกป่าในพื้นที่โครงการหลวงเลอต่อ720ไร่โดยปลูกไปแล้วกว่า5,000 50, 0ต้นอาทิอินทนินไม้แดงไม้ยางนาประดู่ป่าราชพฤกษ์และยังได้ร่วมการปลูกหญ้าแฝกในโครงการรณรง์ปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำเสริมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้พื้นที่ป่าเสื่อมโทรม ากนั้นได้ประชุมติดตามการดําเนินงานสูย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่ออาทิการพัฒนาและส่งเสริมอาีิภาคการเกษตรในเดือนมิถุนายน2567ได้ส่งมอบผลผลิตผัก ไม้ผลพืชไร่และกาแฟ ى, สู่ร้านโครงการหลวงกรุงเทพมหานครกว่า9,700กิโลกรัมมูลค่าการรับซื้อจากเกษตรกรก,รกว่า200 0 0 0บาทการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพนอกภาคการเกษตรเช่นงานหัตถกรรมมีศูนย์พัฒนารัษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดต,ตากจัดอบรมทอผ้าลายอัตลักษณ์และตัดเย็บผ้าทอกระเรียงร่วมสมัยภายใต้โครงการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงสู่ผู้ประกอบการสังคมรุ่นใหม่งานแปรรูปผลิตภัณฑ์ได้แก่เยลลี่สวรส สวรสกึ่งแห้งสวรสพิีสการ์ดศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อได้ดํนาเนินงานตามพระาราชบัญิทาิของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยหลักการพัฒนาพืชทางเลือกบนพื้นที่สูงพร้อมส่งเสริมให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้โดยมีกฎหมายรองรับและไม่ปลูกพืชที่ผิดกฎหมายเป็นโครงการหลวงโมเดลที่ขยายผลการปฏิบัติไปยังพื้นที่อื่นๆทั้งในและต่างประเทศ มูลทธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดพิธีบวงสวงเทพยาดาครูอาจารย์และพิธีเจริมพระพุทธมนเพื่ออำหนวยพรให้การจัดสร้างฉากการแสดงโขนมูลทธิส่งเสริมศิลปาชีพต่อพระจัก,กรวตาลเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ มูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากพิธีบวงสูงเทพพาดาค,ครูอาจารย์และพิธีเจริมพระพุทธ์ถอยพระทหานเพลนแด่พระสงฆ์เพื่ออนวยพรให้การจัดสร้างฉากการแสดงโขนมูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพตอนพระจัก,กรวาวตาลเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบโดยมีพันโทสมชายการจะนะมณีรองเลขาธิการพระราชวังเป็นตระานในพิธีณอาคารเรียนรู้เรื่องโขนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นสาร ที่จัดสร้างฉาก การแสดงโขนมูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจัก,กรวาวตาลกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่7พฤศจิกายนถึง8ธันวาคม2567ณห,หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเริ่มเปิดจำหน่ายบัตรวันที่12สิงหาคม2567ที่ไทยทิเ็ตเมเจอร์ทุกสาขานอกจากนี้ยังไปแหล่งเรียนรู้เรื่องราวของศิลปะการแสดงโขนมูลที่ส่งเสริมศิลปะชีพและผลงานสร้างสารรค์งานศิลปะท,ที่เกี่ยวเนื่องกับโขนตลอดจนเป็นที่จัดเก็บฉากและอุปกรณ์ประกอบ ฉากที่สําคัญจํำนวนมากที่เคยจะแสดงบนเวทีแสดงโขนในตอนต่างๆเช่นหนุมานตัวใหญ่จากตอนศึกมายราบมาจากแสดงที่ถงใหญ่ของห้องแสดงเรือสำเภาหลวงในการแสดงตอนพิเพกสวามิภักดิ์ ประติมากรรมร่างนางผีเสื้อสมุดขนาดใหญ่ในการแสดงตอนสืบมันคามาจัดแสดงด้วยเทคนิคที่ทันสมัยน่าตื่นตาตื่นใจผู้สนใจสามารถเข้าชมเรื่องราวความเป็นมาของโขนโดยนีเจ้าหน้าที่ขอให้คำบรรยายและพาเที่ยวชมตามจุดต่างๆเปิดให้ผู้สนใจเข้าชมในระหว่างวันพุธถึงวันอาทิตย์เวลากา้านาฬิกาถึง16นาฬิกาโทร035 352 991 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวรีกรมมือ่นสุดท้ายนารีนาศได้ั์ให้มีพิธีเจริมพระพุทธมนต์นวัคหายุสมธรรมเฉลิมพระเกียรติ ที่พระวิหารหลวงวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาศีมารามได้จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าวราวงเธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมมืม่งสุทธา,านารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ13กร,รกฎาคม2567โดยมีหม่อมหลวงสรารีกิติยากรเป็นประธานฝ่ายคารวะและพระพรหมวชราจารกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาศีมารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระกรณยยกิจนานบประการเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรทางด้านการสังคมสงเคราะห์และการสาธารณสุขเป็นประจักษ์เด่นชัดในโครงการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาติไทยรวมทั้งการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีกรมหมื่นสุทธนารีนาศนในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่13กรกฎาคม2567 นกพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสุสวลีกรมมื่นสุทธนารีนาฏเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่13กระกฎาคม2567ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ w w w r o y a l o f f i c e t h ระหว่างวันที่12-14กระกฎาคม2567และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรมา,มารทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสาระที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่ พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถาวายเป็นพระกุศลนึ่งในโอกาสวันคล้ายวันกระสูติพระเจ้าวราวง์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีกรมมมื่นสุทธนารีนาวันที่13กรกาคม2567ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิสเบียงบุญระหว่างวันที่12-14กรกาคม2567เวลา8นาฬิกาทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้งเ l a y s t โต e และ a อป Store